นี่เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับสามารถดูต่อกันได้เลยโชยตาเหมือนเล่นตลกนะครับกูเพิ่งลงคลิปสอนออฟสก,กินปลดล็อกไปแม่งสก,กินใหม่ๆอีกแล้วซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมจะมาสอนออฟสก,กินอีก1สก,กินใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตซุป13นี้นั่นก็คือสก,กินไวท์พอมคินของฆาตกรเจสันนั่นเองครับวิธีเอาถือว่าซับซ้อนกว่าสก,กินอื่นพอสมควรโดยที่เราจํเป็นต้องฆ่าผู้รักชีวิตด้วยสกิล E หรือกาชชิ่งบูลเพื่อการโจมตีครั้งเดียวในขณะที่เลือดของอ e ีกฝ่ายน้อยกว่า10และต้องอยู่ใกลก้กับกับดักของแทปพร้อมกันด้วยสก,กินนี้เงื่อนไขของขา่าเรียกยากเพราะฉะนั้นผมเลยนํให้ทํากับเพื่อนอีก2คนนะครับเพื่อความสะดวกตามลอกสกินนี้นะครั ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นเรื่องของเงื่อนไขที่ฝ่ายต้องเลือดน้อยกว่าสิบซึ่งมันจะมีวิธีทำหลักๆอยู่2วิธีครับคือ1ให้เราตีธรรมดาไปเรื่อยๆโดยที่กะให้การโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยดาเมจน้อยกว่าเลือดที่เหลืออยู่ของอีกฝ่ายเล็กน้อยตอนนี้เราก็แค่รอให้เอฟเฟกต์เลือดไหลมันทำงานจนฝ่ายใกล้ตายก็พอครับตัวอย่างเช่นสมมติว่าการโจมตีธรรมดาของเราเนี่ยมีดาเมจอยู่ยี่สิบก็ให้ตีครั้งสุดท้ายตอนเลือดของเพื่อนเหลืออยู่ราวๆยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบวิธีสองครับเพาาาื่าาอออนนลลลลงไปแช่จเเเืืหย<ๆ> อกไว้ก่อนว่าในคลิปนียผมอัดช่วงวันศุกร์ที่13พอดีนะครับตาเมของเจสันมันก็เลยแรงเวอร์ปกติแต่ถ้าเป็นวันอื่นที่พอเจสันกลับมาเป็นปกติแล้ว2วิธีที่ผมแนะนําไปก็ถือว่าดีนะครับ สไลส์สกินนี้ถือว่าเป็นสกินที่เปลี่ยนเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นบทพูดตอนใช้สกิลเอฟเฟกต์สกิลหรืออนิเมชันต่างๆแต่ก็น่าเสียดายที่สกินนี้ไม่ได้มีเพลงพิเศษของตัวเองครับแต่ก็พอเข้าใจได้อยู่เพราะว่ามันเป็นแค่สกินนาชิเมนต์นะสกินนี้ทุกคนน่าจะสังเกตกันแล้วว่าแม่งไมค์คาชั้นเลยด้วยซึ่งก็ใช่ครับสกินนี้อิงมาจากตัวละครไวรัสที่มีชื่อว่าไวท์เพอมกินจากเกมไมค์คราฟสตอรี่โหมดที่ก็เป็นของไมค์คามแหละแล้วก็เกิดความรู้สุดท้ายของสกกิินนนนีี้้้ทท่่่ไไไมมมรูููวาจะดปปคั็็ือเผหญง สุดท้ายนี้กูก็ไม่เว้นที่จะโฆษณาช่องตัวเองเหมือนเดิมน,นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าแคร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะให้ไม่กดกูจะไปโผล่ใต้เตียงบ้านมือนะฮะระวังกันไปด้วย